อยู่ระดับสามสิบเซนอยู่
เม็ด แต่ที่เขาจะสร้างยาวเขาสร้างไปอย่าง
อ๋อคือคือแต่แต่ปัญหาก็คือตรง slope บนถนนค่ะตรง
ไปกรุงเทพที่สวทได้วันนั้นน่ะ วันจันทร์เจ้าวันจันทร์
เฮ้ยทัดของไอ้ของเมื่อวานยางพาราทำเรื่องไว้อย่างที่ไม่ได้เสร็จ
นะครับขอ
มาคือถ้าโครงการของโยธาเสร็จแล้วเนี่ย มีผลกระทบทำให้เกิดน้ำท่วมหมู่บ้านไหม
คือ ถ้าน้ำหลากมาจริงๆเนี่ยถ้ายังมีจุดอ่อนในส่วนของตรงนี้น้ำก็เข้ามาอยู่แล้วโดยธรรมชาติน้ำเข้าอยู่แล้วโรงเรียนเนี่ย เราก็จะทำเสริมความแข็งแรงให้กับรั้วโรงเรียนเพื่อเป็นแนวป้องกันจะถามว่าถ้าน้ำมาเนี่ยถ้าไม่ปิดเนี่ยมันก็ยังเข้าพื้นที่เศรษฐกิจเหมือนเดิม นะฮะแต่ตรงนี้ยังท่วมเหมือนเดิมถ้าเราไม่ทำก็ยังท่วมเหมือนเดิม เพราะว่าน้ำลอดมาจากช่องข้างบนนี้จุดที่ต่ำสุด
โครงการของโยธาปัจจุบันถ้าทำเสร็จแล้วเนี่ย ตรงนี้จะท่วมไหม
ทางนี้ถ้าถ้าถ้าทางนี้ถ้าเรา
ก็แสดงว่ากันพื้นที่เศรษฐกิจเอาไว้
ครับผมเฉพาะพื้นที่เศรษฐกิจไว้ก่อนส่วนนี้ก็คือเป็นอีกระยะหนึ่งที่เราเคยคุยว่าตัวนี้ก็เป็นจุดอ่อนที่น้ำเข้า
สามจุดนี้ตรงไหนที่นี้
ก็มีตรงนี้ประมาณบ้านสองหลังนี่จุดหนึ่งครับแล้วก็มีอยู่ แถวแถว จะมีจุดต่ำสามจุด นี่นะคือจุดแรก คือจุดนี้ที่มันต่ำๆนะ คือออกจาก จุดเริ่มต้นตรง ตรงสามแยกตรงถนนบ้านที่หิมต้านะไปนะฮะจะมีที่บ้านอยู่มีบ้านอยู่นั้นสองหลังนะฮะตรงนั้นนะ
สามสี่หลังครับสามสี่หลัง
แถวแถวหลังแถวหลังโกดังนะครับเนาะ
ครับ
อ่ามีจุดหนึ่ง แล้วก็ ตรง
เลยบ้านทนายแดงไปครับ
อ่าครับ
เลยบ้านทนายแดงสุดถึงต้นโพครับ
ผมถามเทศบาลเทศบาลบอกว่าโยธาทำ ถามโยธาโยธาบอกว่าเทศบาลทำ แบบนี้แหละครับ คือชาวบ้านไม่รู้เรื่องเลยว่าท่านจะทำอะไรกัน แต่ถึงวันนั้นมาเสร็จท่านมาลื้อรั้วของ ท่านทำประสานงานกับทางโรงเรียนน่านคริสเตียนไงผมไม่รู้แต่ท่านมาทำเสร็จชาวบ้านไม่รู้เรื่อง ถามว่าผู้ที่โดนผลกระทบเนี่ยคือเมืองเลนท่าช้างนะครับ ที่โดนผลกระทบเต็มๆ ปีสี่เก้านะครับ ปีสี่เก้านะครับน้ำท่วมสูงสุด สองเมตรแปดสิบนะครับปีห้าสี่เนี่ย ผมถามนายกนายกยังไม่รู้เลยว่าท่วมสูงสุดตรงไหนของบ้านเมืองเลน นี่นะครับ อันนี้คือขอบรั้วบ้านนะครับนี่คือขอบรั้วบ้านปีสี่เก้านะครับ ซอยทองคำนะครับได้ครับเดี๋ยวมาครับผมพาไปดูครับ นี่ครับการจะไปช่วยเหลือต้องขึ้นกำแพงแบบนี้นะครับปีสี่เก้าเนี่ย ที่ที่ชาวบ้านชี้ตรงนี้แหละครับคือห้าสี่ ซอยทองคำครับ นี่ครับปีห้าสี่ หม้อไฟหม้อที่สองนะครับ ถามว่ากรมไฟฟ้าเขาต้องคิดแล้วว่าน้ำมันไม่ถึงแน่นอน เขาถึงติดได้ แต่นี่ท่วมหม้อที่สองนะครับ ท่านยังไม่เคยลงไปทำประชาวิจารณ์ไม่เคยถามข้อมูลพื้นฐานชาวบ้านเลยว่าต่ำสุดอยู่ตรงไหนถ้าเมื่อท่านทำคันแบบนั้นแล้วเนี่ยจะขังชาวบ้านอีกกี่วัน
ในเมื่องบประมาณเป็นจัดสรรมาแล้วนะคะ ถามว่าไปทำตรงตีอื่นได้ก็ค่ะ หมายถึงท่านก็หาตีใหม่ เพราะอย่างเช่นเอ่อ ตรงสามแยกสวนตาลตรงติดทางลงสารพัดช่างเนี่ยท่านก็ไปทำกำแพงตรงนั้นเพราะว่าท่านบอกว่าน้ำจะเข้า สู่อันเศรษฐเศรษฐเศรษฐกิจอีนั่นเจ้า เจ้าถามว่าทำทำตรงนั้นเนี่ยแล้วก็เพื่อติ ตั้งบ้านเมืองเล็นแต่จ้างก็บ่ต้องกลัว บ่ต้องกลัวว่าน้ำจะต้องมาเออสูงขึ้น เพราะว่าน้ำมันถ้าถ้าปล่อยตรงตรงติ่นนคสแล้วน้ำมันก็เป็นไปตามธรรมชาตินะคะ ก็คือท่วมปกติ ปกติ เหมือนทุกๆปีที่น้ำมันบ่สูงนี่นะเจ้าแต่ท่านท่านเปลี่ยนจากจากตรงติดจุดตรงเนี้ย สนามนาลินเนี่ย ไปทำตรงตี อันทางลงสารพัดช่างลงไปจนถึงลานปูสมถึงศูนย์อสมหรือบ้านสวนตาลพุ่นจี้นะคะถ้าท่านไปก็ต้องพุ่นนี่นะคะ
ไม่รู้ว่าปกป้องดอนแก้ว
ค่ะปกปกป้องดอนแก้วเนี่ยค่ะ
ปกป้องดอนแก้วคือดอนแก้วไปอยู่พุ่นเลย
ค่ะเพราะดอนแก้วกับท่วมธรรมชาติอยู่แล้วนี่นะคะ
มานี่คือแต่จ้างนี่คือ ต้องการที่ยกเลิกเลยนะคะในจุดนี้ ที่ทำแล้วคือแล้วไป
รายละเอียดเดี๋ยวเราจะมีการ การประชุมชาวบ้านอีกครั้งหนึ่งตรงนี้เป็นรายละเอียดเนี่ย
ผมผมขออนุญาตท่านอย่างนี้แล้วกันนะครับท่านก่อนที่จะสรุป หมายความจากกรมโยธา
รั้วโรงเรียนนี่โอเค
ต้องต้องชี้แจงก็คือว่า รั้วโรงเรียนเนี่ยทำความสูงน่าจะเท่าของเก่าคือความทึบ นะครับไม่ได้สูงกว่าความทึบเดิม นะครับ รั้วของโบสถ์คริสเตียน ความทึบน่าจะสูงขึ้นมาจากความทึบเดิม
ช่องหนึ่ง
ช่อง
ประมาณยี่สิบเซน
ประมาณนั้น
ถ้าเท่าเดิมได้
ปัจจุบัน
สูงเท่าไหร่
เท่าเดิมได้
คือเขาจะทำให้แข็งแรง
ถ้าทำแข็งแรง
เพราะว่า
เดิมได้
เพราะว่าเวลามันตอนตอนที่พัดมาเนี่ย รั้วของนคสล่มหมายถึงสนามนารินอาจจะพัง ทีนี้ทางทางนี้เขาจะทำทึบ หมายถึงว่าทำทึบ ทำให้แข็งแรงโดยข้างบนโปร่ง ผมคิดว่าโยธาน่าจะเชิญพวกเรา ดู powerpoint ให้เห็นภาพเพราะว่าวันวันที่เราประชุมหัวหน้าส่วนไอ้หัวหน้าบ้านอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย คนส่วนใหญ่ยังไม่ได้ไป ทีนี้ความสงสัยทั้งหมดเนี่ยอยากให้พี่น้องประชาชนได้สอบถาม โยธาจะต้องชี้แจงเป็นอย่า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 งไป นะครับความคลางแคลงใจผมไม่ใช่เจ้าของแบบ นะครับภาระให้ตกมาจากเทศบาลบอกว่าทำไมเทศบาลไม่ชี้แจงไม่อะไรเวลาแบบเนี่ยการปรับแบบหรืออะไรต่างๆเหล่านี้เวลาทำงานไปตามหน้างานเนี่ยทางโยธาธิการและผังเมืองควรจะชี้แจง ในขณะเดียวกันควรจะรับฟังความคิดเห็นว่า ถ้าระบบที่ทำไปแล้วเนี่ย เราควรจะทำอย่างไรต่อพี่น้องประชาชนบ้านท่าช้างเมืองเลนก็อาจจะมีความเห็นถึงเรื่องการทำระบบป้องกันที่อยู่ริมแม่น้ำไปด้วย นะครับทีนี้แบบที่จะ แบบสำรวจเพื่อวันนั้นท่านรองรองรองนายกมาท่านปลอดประสบมาท่านได้รับปากและชี้มาที่โยธาแล้วบอกว่าให้โยธารีบไปทำในส่วนของร้อยล้านหลัง ที่จะไปต่อเพื่อทำระบบป้องกันทั้งหมดทีนี้ทั้งสองอย่างเนี่ยต้องชี้แจงนะครับถ้าชี้แจงว่าถ้าสมมุติว่าปีนี้หรือปีหน้า พี่น้องท่าช้างเมืองเลนเห็นว่าไม่ควรป้องกัน ไม่ควรป้องกันนะครับแล้วคนส่วนใหญ่ก็เห็นว่าเราไม่ควรป้องกัน ให้มันไหนๆก็ท่วมก็เสมอกันไปก่อน ก็ต้องก็ต้องชี้แจงให้ชาวบ้านทั้งหมดรับรู้เพราะระบบของโยธานี่ทำมานี่มันไม่ถึงพอไม่ถึงปั๊บงบคุณหมด พอหมดปั๊บคุณไม่ต่อ ต่อไปเนี่ยการต่อเหล่านี้เนี่ยอาจจะต้องรับฟังความคิดเห็นกับการของงบประมาณเพิ่ม ทางผมก็เห็นด้วยในการที่จะต่อไปข้างหลังแล้วทำเป็นระบบระบบที่รถ เป็นทางเดินเป็นอะไรซึ่งทางโยธาก็เห็นชอบ พี่น้องชุมชนก็ส่วนใหญ่ก็อยากให้เป็นอย่างนั้น ทีนี้ต้องการลายเซ็นอะไรพี่นูนก็เป็นรับปากว่าในชั่วโมงหนึ่งทำให้ได้ วันนั้นที่ที่ประชุมกัน นะครับทีนี้โยธาก็ต้องรีบทำออกมาแล้วมาเล่าให้พวกเราทั้งหมดฟัง มาเล่าให้พวกเราทั้งหมดฟังว่า ข้อเท็จจริงกับความคือวันนี้เนี่ยพี่น้องส่วนใหญ่เนี่ยฟังต่อๆกันมา ก็ยังไม่รู้ข้อเท็จจริง ท่านควรจะต้องเอาไปนั่งที่เทศบาลแล้วทางตั้ง powerpoint แล้วเอาภาพที่ฉายมาทั้งหมดว่าบล็อกเนี่ยสูงเท่าไหร่เท่าไหร่วันนี้แบบเนี่ยให้พวกเราดูเราก็รู้บางคนก็ดูแบบไม่ออก ใช่ไหมครับดูแบบไม่ออกหรอกว่าคุณเอาแบบขึ้นมาแต่คุณไปถ่ายภาพมาเลยว่าความสูงเท่านี้หรือคุณก็ไปตีเส้นให้ดูเลยว่าขณะนี้เส้นที่เราจะทำเนี่ยคือระดับนี้ถ้าชาวบ้านไม่สบายใจตรงไหน ถูกไหมครับตรงไม่สบายใจตรงไหนเขาก็จะได้คลางแคลงใจ ก็ตอบคำถามว่าถ้าเราป้องกันระดับนี้เนี่ยความเสียหายที่จะเกิดกับบ้านท่าช้างเนี่ยเอาหลักวิชาการมาพูดเลย น้ำระดับนี้มันจะเข้าภูเพียงก่อนยังไงอะไรทางโยธาก็ต้องชี้แจงให้ชัดเจนนะครับ เทศบาลจะต้องดูแลระบบต่อผมไม่อยาก ไม่อยากวันหนึ่งมาเนี่ยพี่น้องส่วนหนึ่งจะต้องปกป้องอีกพี่น้องส่วนหนึ่งมาก็บอกว่าน้ำท่วมบ้านฉันฉันจะรื้อถุงทรายและอีกบ้านหนึ่งก็มาปกป้อง เสร็จแล้วพี่น้องในเขตเทศบาลมาทะเลาะกัน ตีกันเหมือนกรุงเทพเนี่ยผมก็ไม่อยากเห็นสภาพอย่างนั้น แต่โยธาก็ต้องชี้แจงว่าวันนี้เนี่ยผมก็พูดกับท่านรองประสบแล้วก่อนประสบแล้วกับต่อหน้าท่านผู้ว่าท่านก็บอกว่าให้รีบทำมาเลยเนี่ยผมอนุมัติเลยในที่ประชุม นะครับแต่ว่าท่านต้องรีบมาลงมารับฟังความเห็นว่าต่อระบบยังไง ถ้าสมมติว่าอันนี้ไม่ให้ทำเนี่ยท่านต้องเร่ง เร่งปกป้องไปจนถึงโรงพยาบาลหรือค่ายอะไรต่างๆท่านเอาระดับไปให้สุดเลย ว่าระดับป้องกันที่ท่านทำอยู่ปัจจุบันนี้ที่อยู่ทางใต้เนี่ยท่านจะปกป้องไปถึงทางเหนือจนสุดได้อย่างไรท่านชี้แจงกับบ้าน นะทำไปครึ่งๆกลางๆวันนี้เนี่ย ถ้าไม่ทำอะไรเลย ตอนนี้ที่ทำไปแล้วเนี่ยมันกลายเป็นถุงรับน้ำปล่อยให้เข้าเข้าจากทางเหนือมาแล้วเสร็จแล้วมาค่อนอยู่ทางใต้มารับน้ำอยู่ออกก็ไม่ได้ มันก็ยิ่งไปใหญ่สิครับ เพราะฉะนั้นระบบที่โยธามารับฟังความคิดเห็นถามว่าชาวบ้านต้องการระบบป้องกันน้ำท่วมจริง แต่ระบบทั้งหมดเนี่ยโยธาเจ้าของแบบเจ้าของงบประมาณมีหน้าที่จะต้องรับฟังความคิดเห็นกับชี้แจง พอชี้แจงจบเท่าไหร่ จบปั๊บใช่ไหมเออเขารับอย่างนี้ได้เขารับอย่างนี้ไม่ได้ มันก็ต้องให้ให้ทางเทศบาลเนี่ยใช้เป็นผู้ใช้ระบบ เป็นผมจะต้องเป็นคนปกป้องแต่ถามว่าวันหนึ่งให้ผมเอาถุงทรายไปอุดไอ้ที่ไม่ให้ทำเนินเนี่ยเอาถุงทรายไปอุดพี่น้องท่าช้างเมืองเลนบอกอุดไม่ได้ต้องให้ท่วมหัวเพียงกันทุกคนก็มาลื้อออก
อ่าอันนี้แหละครับที่เป็นคำถามนะครับเนาะ
แล้วเสร็จแล้วปัญหาว่า ท่านฟังให้จบนะ
คือคือผมผม
ท่าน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 จะพูดหรือว่าท่านฟังให้จบก่อนเนี่ย
อ่าเอาเชิญครับเชิญครับเชิญ
นะครับ แล้วกลายเป็นว่าพี่น้องทางใต้ซึ่งไม่ได้เก็บของ โดยเฉพาะบ้านท่าลี่บ้านดอนศรีเสริมซึ่งท่วมสองเมตรเจ็ดสิบเขาไม่ได้เก็บของ เพราะเขาไม่ได้เก็บของไว้ก่อนคิดว่าระบบป้องกันได้ มันลื้อถกลื้อออกปั๊บ มันทะลักเข้ามาเหมือนเหมือนที่นครสวรรค์ที่เขาเอาเรือไปเข้าเข้าออกออกนั้นมันกลายเป็นระบบเพราะฉะนั้นโยธาต้องให้ชัดเจนว่าเอายังไงนะครับในที่ประชุมเนี่ยผมไม่ได้ซีเรียสเลยบอกว่าทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ถ้าไม่ทำผมก็มีหน้าที่บอกชาวบ้านอย่างเดียวว่าพี่น้องปีนี้เก็บของอีกปีนะเพราะระบบเรายังไม่ได้ป้องกัน หมายถึงว่าทางสายตั้งแต่ดอนแก้วลงมาก็ต้องบอกเขาว่าปีนี้เราไม่ได้ป้องกันนะเพราะว่าถ้าปิดถุงทรายไป มันก็จะเกิดแรงปะทะ ระหว่างคนที่อยู่นอก ระบบป้องกันกับในระบบป้องกันและถามว่าพี่น้องเหล่านี้ไปมาหาสู่กันมีความเอื้ออาทรซึ่งกันและกันอยู่แล้วนะครับมีความเสียสละมาด้วยกันตลอดมาทะเลาะกันด้วยระบบซึ่งมันบอกไม่ได้จะไปบอกว่า เฮ้ยน้ำท่วมตรงนี้ไม่เกี่ยวเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวมันความรู้สึกมันบอกเพราะอนาคตมันยังไม่เห็น นี่ผมลงไปพื้นที่มาผมก็เห็นฟังน้องมาปุ๊บผมก็รู้เลยว่าบางพื้นที่มันต่ำลงไปจริงอย่างกรณีที่ลงบ้านเบนซ์นั่นน่ะผมก็เห็นว่ามันต่ำเขาได้รับผลกระทบแต่ว่าถามว่านายกเทศมนตรีลงไปวัดทุกพื้นที่เอาไปเช็คระดับหมดไม่ไม่ได้เช็คแต่เราก็รู้ว่าเออหน้าวัดเมืองเลนมันไม่สูง กับแนวถนนที่อยู่ริมแม่น้ำมันน้ำท่วมไม่สูงแต่ปรากฏว่าพอลงไปที่น้องบ้านน้องหลายๆบ้านเนี่ย
ใช่ชุมชนบ้านหนองหอยต่ำมาก
มันเป็นต่ำจริงๆ ใช่ไหมพอมันต่ำปั๊บเนี่ยเราก็มานั่งคิดถึงเอ๊ะเราจะทำยังไงแต่โยธาต้องตอบคำถามหนึ่งระบบต้องเดินออกไปข้างหน้าให้ได้เร็วที่สุดเพราะคุณทำไว้แล้วแล้วคุณทำถุงรับน้ำไว้ให้ผมแล้ว นะครับน้ำมันเข้าได้มันออกไม่ได้มันลำบากมันมาคลอดอยู่ที่ต่ำอ่ะมันพุ่งทะลักเข้ามาจากทางทางท่าช้างเมืองเลนเข้ามาทางที่ที่ที่น้องว่าก็คือสุริยาการ์เด้นเสร็จแล้วมันก็ข้ามเนินนิดๆมา พอเข้ามาปั๊บ มันมาแอ่งอยู่ที่ก้นกระทะก็คือที่ต่ำที่สุดสุดท้ายมันกลายเป็นถุงรับน้ำโยธาผมก็ลำบากใจผมก็เข้าใจสิครับ ทีนี้ผมสิ่งที่ผมเป็นนายกเนี่ยผมไม่อยากให้มีการทะเลาะกัน ในเวทีของเทศบาล ผมเข้าใจทุกคนผลกระทบสิ่งที่ตามมา ความคลางแคลงใจความลำบากกันพวกพวกนั้นพวกครั้งสี่เก้ากับห้าสี่ ห้าสี่เนี่ยผมมาเป็นนายกเทศมนตรีในฐานะผู้บัญชาการเหตุการณ์น้ำท่วมผมต้องเฝ้าระวังทุกขั้นตอนและทุกคนทำงานด้วยกันมาเห็นใช่ไหมเราทำกับข้าวไปเลี้ยงเราอะไรไปแต่ผมต้องดูแลทั้งหมด ยี่สิบชุมชนในขณะนั้น แต่ถ้าเราบอกว่าพี่น้องท่าช้างเมืองเบนขณะนี้เราอยากให้เห็นแก่ส่วนรวม นะครับเราจะบอกว่าสิบห้าชุมชนนี้มันจะได้ลดการดูแลไปก่อน นะครับมันจะเบาแรงสิ่งเหล่านี้ถามว่าชาวบ้านยอมได้ไหมถ้าเข้าใจแล้วเห็นชัดเจนว่ามันไม่ท่วมมากขึ้น หมายถึงว่าถ้าระบบคุณทำแล้ว คุณชี้แจงชาวบ้านได้ว่า ระบบที่วางแล้วเนี่ยน้ำท่วมที่ระดับ เอ็น หนึ่ง น้ำท่วมที่ระดับ เอ็น หนึ่ง เท่าปีห้าสี่คือแปดเมตรสามสิบพี่น้องบ้านท่าช้างเมืองเลนไม่ได้ขึ้นมาก ไม่ได้ท่วมที่อย่างที่ทุกคนตกใจว่ามีกำแพงขวางแล้วมันจะโคมสองเมตร ผมก็ว่าเขาก็เข้าใจ เขาก็ยอมที่จะเห็นแก่ส่วนรวมได้ แต่อันนี้โยธาต้องอธิบายให้ชัดเจน นะครับแล้วจะต้องทำ powerpoint ออกมาชี้ให้เห็นถ่ายภาพออกมาไม่ใช่เอากระดาษเป็นแบบออกมากลางถามว่าใครดูรู้เรื่อง นะครับผมเห็นด้วยนะครับว่าวันนี้เนี่ยถ้ายังตอบคำถามไม่ได้ โยธาต้องเป็นคนตัดสินใจเพราะท่านเป็นคนทำระบบ เมื่อท่านเป็นคนทำระบบท่านจะป้องกันอย่างไรผมเป็นคนใช้ระบบ ท่านต้องบอกผมว่าเสี่ยงไหม ท่านต้องบอกผมด้วยว่าเสี่ยงไหมถ้าผมเอาท่านบอกว่าเอาป้องกันได้ด้วยใช้ถุงทราย ถามว่าเสี่ยงไหม ผมก็ต้องไปบอกชาวบ้านว่า เตรียมไว้กึ่งหนึ่งเนอะเก็บครัวกึ่งบอกเก็บครึ่งเนอะแหน่ไว้เนอะบัดนี้ไปไหนเนอะ แต่ถ้าเขาบอกว่า หายห่วงป้องกันได้ในระดับนี้ผมไปเช็คระดับที่ เอ็น หกสิบสี่ ผาขวางถ้าน้ำไม่ถึง ผมก็บอกชาวบ้านว่า หายห่วงพี่น้องไม่ต้องเก็บ เก็บของก็เหนื่อยนะครับเก็บไปเก็บมาล้างบ้านยิ่งเหนื่อยอีกทำความสะอาดคนเป็นนายกเทศมนตรีกับเจ้าหน้าที่ของเทศบาลเนี่ยกับทหารเนี่ยทำงานหนึ่งเดือนในการที่ฟื้นสภาพ เพราะฉะนั้นระบบที่ท่านทำท่านเป็นคนออกแบบท่านเป็นคนสำรวจท่านเป็นเจ้าของงบประมาณท่านเป็นคนดูแลระบบทั้งหมดท่านเป็นคนที่จะมอบให้ผมใช้งาน ท่านต้องบอกให้ชัดว่าความเสี่ยงคืออะไรจุดไหนที่จะรั่วได้บ้าง นะครับผมบอกหมดแล้วตรงนี้ระวังนะตรงนี้ระวังนะผมบอกท่านแล้วท่านต้องทำให้ผมตรงไหนที่ภูมิทัศน์ไม่ดี ที่มันเป็นแอ่งลงไปท่านควรจะปรับให้สูงขึ้นเพื่องานแข่งเรือท่านก็ต้องบอก ผมบอกท่านแล้วท่านก็ต้องทำให้ผม นะครับเพราะแบบเนี่ยท่านเป็นคนออก ท่านก็ไม่ได้ให้ผมเป็นกรรมการ ผมไม่ได้เป็นกรรมการด้วย แต่ถามว่าอนุญาตไหมก็เมื่อท่านรับฟังความคิดเห็นแล้วว่าพี่น้องประชาชนต้องการระบบป้องกันน้ำท่วม ท่านมาขอใช้พื้นที่เทศบาลเทศบาลก็มีหน้าที่ให้ในส่วนที่เทศบาลดูแลอยู่แต่ในส่วนที่ท่านต้องใช้ของเอกชน ท่านที่ต้องใช้ของนั้นท่านก็ไปขอเอา นะครับแต่ถ้าชุมชนคางแคงใจอะไรท่านก็ต้องตอบคำถาม ผมเป็นผู้ใช้ระบบผมเป็นผู้ดูแลระบบ นะครับแต่สิ่งที่ไม่ต้องการที่สุดก็คือ ถึงเวลาวิกฤตน้ำท่วมมาแล้วนะครับ ชาวบ้าน ต้องปกป้องตัวเอง และไม่อยากให้เกิดวิกฤตแห่งการความขัดแย้งผมไม่อยากเห็นพี่น้องบ้านดอนแก้วที่ถูกปกป้อง ลงไป ทะเลาะกับพี่น้องบ้านเมืองเลนซึ่งอยู่ติดกันบ้านหนึ่งอยู่หน้าโบสถ์บ้านหนึ่งอยู่หลังโบสถ์ เพราะฉะนั้นโยธาชี้แจงกันแล้วกันนะครับแล้วผมไม่ขัดข้อง ผมไม่ขัดข้องทุกกรณี แต่ว่าปัญหาที่เกิดมา มันเหตุเกิดอะไรก็ต้องชี้แจงกันได้ ท่านก็ชี้แจงได้ว่าถ้าน้ำมันเข้ามาท่วมไปในถุงก้น ท่านก็ต้องชี้แจงว่าเป็นเพราะระบบอะไร เราป้องกันอะไรไม่ได้นะครับเพราะท่านเป็นเจ้าของแบบ ผมไม่ได้เป็นเจ้าของแบบ ผมเห็นด้วยกับการใช้งบประมาณเพื่อปกป้อง ระบบป้องกันน้ำท่วมแล้วผมก็เห็นด้วย เห็นด้วยกับชาวบ้านที่ออกเสียงซึ่งท่านไม่มารับฟังความคิดเห็นแล้วทางโยธาแล้วมารับฟังความคิดเห็นแล้วผมรู้ท่านเป็นคนบอกว่าให้นายกเทศมนตรีแจ้งไปชนแจ้งผ่านหัวหน้าบ้านบอกการเสียงตามสาย ท่านก็รับฟังความคิดเห็นแต่มันไม่ได้ไปบอกว่าแบบจะทำแบบนั้นแบบแบบนี้เราเพียงแต่ว่าเราจะทำไหม พอทำแล้ว ทำแล้วเนี่ยแบบรายละเอียดเนี่ย ถ้าพี่น้องประชาชนคลางแคลงใจท่านก็ชี้แจง ถามว่าทำไมต้องมี มีไหมถ้าบอกว่ามีแล้วมันจะช่วยอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วพี่น้องประชาชนที่อยู่นอกระบบป้องกันเนี้ยจะมีผลกระทบขนาดไหนระดับไหน อันนี้ผมว่าวิชาการท่านน่าตอบได้ นะครับเพราะผมไม่ใช่เจ้าของแบบผมไม่ใช่นักวิชาการผมไม่ใช่วิศวะ นะครับท่านรองครับ ท่านจะรื้อออกหรือท่านจะทำต่อท่านตัดสินใจ ถูกไหมครับถ้าไม่ให้วางถุงทรายก็คือมีอยู่สองทางเลือกคือหนึ่งท่านทุบออกเพื่อไม่ให้มันเป็นถุงเก็บน้ำ หรือสอง ท่านทำระบบปิดขึ้นไปถึงให้กับพี่น้องบ้านท่าช้างเมืองเลนปกป้องทั้งหมด มีสองทางเลือกถ้าไม่ให้วาง ผมไม่มีทางเลือกอื่น นะครับถ้าวางถุงทรายผมกลัวไม่มั่นคง ผมก็กลัว ท่านถามผมหลายครั้งบอกว่าไม่ทำได้ไหมผมบอกทำหรือไม่ทำไม่ได้เพราะเจ้าของระบบเขาเป็นคนตอบ ถูกไหมครับเขาเป็นคนออกแบบเขาเป็นคนตอบแต่ถ้าไม่ให้ทำคือไม่มั่นคงถ้าวางถุงทรายไม่มั่นคงก็พังแน่นอนมีโอกาสพังถ้าพังและพินาศครับสิบห้าชุมชนที่อยู่ภายในกรอบนี่นะครับไม่ได้เก็บของนี่นะน้ำทะลักเข้ามานี่อย่างถล่มทลายอย่างที่เราเห็นว่าถุงทรายพังที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นที่นครสวรรค์นั่นคือเก็บของไม่ทันก็คือพังอย่างเดียวและนั่นคือความเสียหายอย่างวิบัติและผมก็ไม่กล้าที่จะไป ในฐานะผู้บัญชาการเหตุการณ์แล้วบอกว่าสั่งห้ามนะไม่ไม่งั้นผมผมทำไม่ลงแน่นอนพี่พี่น้องประชาชนนี่คือผม อยู่กับผมมาโดยตลอดนะเพราะฉะนั้นก็คือท่านก็ต้องตอบคำถามว่ามีอยู่สองทางเลือกถ้าพี่น้อง บ้านท่าช้างเมืองเลนบอกว่าห้ามวางถุงทราย ท่านก็ตอบคำถามว่าท่านจะรื้อออกหรือท่านจะทำต่อปิดให้หมด ก็สองทางเลือกแค่นั้นนะผมไม่มีทางเลือกอื่น
ขออนุญาต
ฝั่งภูเพียงก็เสร็จ ไปก็ พวกเราอาจจะแบกรับภาระหน่อยเพราะจริงๆของภูเพียงเนี่ยต่ำกว่าของเราห้าสิบเซน ท่านอย่างนี้ครับใช่ไหมครับ เราต่ำกว่าภูเพียงห้าสิบเซนก็คือหมายความว่าถ้าน้ำขึ้นมาถึงระดับแปดเมตรที่ เอ็น หนึ่ง น้ำจะเข้าภูเพียงก่อนคือ ต้องปกป้องเศรษฐกิจก่อนแล้ว อำเภอเมืองจะท่วมทีหลัง จะล้นขึ้นทีหลังเพราะฉะนั้นมันจะถูกแชร์ออกไป นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องตอบคำถามว่า เมื่อเราไม่ได้ทำถ้าถึงภูเพียงแปด แปดเมตรปั๊บ ที่เหลือเราอาจจะมากกว่าเก่า เพราะภูเพียงถูกปกป้อง เราเจ็ดเมตรแปดสิบ เจ็ดเมตรหก เจ็ดเมตรยี่สิบเข้าแล้ว นะครับมันจะเข้าคันละ นะครับแล้วก็ และปัญหาที่ผมผมบอกท่านว่า โยมโยธาธิการและผังเมืองก็ต้องตอบว่าไอ้กำแพงที่ทำล้อมาจนถึง บ้านเจดีย์เนี่ย มันกำลังเป็นถุงรับน้ำ ท่านจะทุบตรงไหนออกให้น้ำผมออก ถ้าท่านไม่ทำเนี่ยท่านอย่าเพิ่งไปทำที่ ท่าแข่งเรือเลยท่านปล่อยให้มันออกบ้าง ถ้าท่านไปปิดท่าแข่งเรือผมอีก กลายเป็นถุง ถุงไปรับน้ำรองรับน้ำทางเหนือมาอย่างเงี้ย มันมันมันพินาศใหญ่เลย นะครับเพราะฉะนั้นนี่โยธาธิการและผังเมืองก็ตอบเรื่องพวกนี้มานะครับ แต่ผมเห็นด้วยแน่นอนคือทำปิดไปทั้งหมด เขาให้มาแล้ว ท่านปลอดประสบพูดมาแล้วจังหวัดทำสื่อสำทับเลยว่าตามที่ท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดปลอดประสบในฐานะประธานกบอได้มา ได้มารับปากในที่ประชุมแล้วว่าเห็นว่าระบบจะต้องให้เสร็จเรียบร้อยท่านรีบไปรับฟังความคิดเห็นและขอลายเซ็นจากพี่น้องบ้านท่าช้างเมืองเลนนะครับและทำสร้างความมั่นใจ แล้ววันหน้าต่อไปทำทำไปนั้นท่านอาจจะเข้าใจแต่ผมขอนะครับถ้าท่าน ไม่ได้ปกป้องไม่ให้น้ำเข้ามาในถุง ท่านห้ามผมห้ามนะครับ ห้ามทำที่หน้า สนามแข่งเรือสะพานพระตรง นั้นท่านต้องให้น้ำผมออกได้ ท่านต้องให้น้ำผมออกได้ เพราะมันจะเป็นถุง ถูกไหมครับ ถ้าทำไม่ได้ท่านต้องปิดให้หมดก่อนไม่งั้นก็ต้องหยุดละ หยุดก็ต้องหยุดหมด ไม่งั้นน้ำมันเป็นถุงเข้ามานี่เราถามว่าปาดโทษ
คือแบบนี้นะท่าน ตะหลี่พุ่นพวกเขายอมออกมาจีดีนะถึงจะถูกต้องกันตั้งหัวตั้งน้ำเข้ากัน แต่นี่ท่านเป๊ะตึ๊ดโมงที่หน้ามันออกขึ้นมาเนี่ย แถมที่จากก็เป็นถุงแถมที่จากน้ำก็ถึงขังนะครับ นะครับแล้วก็ ผม ผมหลายๆคนเนี่ยสงสัยเนาะผมถามหลายๆครั้งว่า ตอนเนี้ยท่านทำงบประมาณเนี่ยงบประมาณมันผมเข้าใจมันบ่หนักนะครับท่านถึงมา
ผมเสนอ เสนอว่าถ้า ถ้าในที่ประชุมมีความเห็นว่าหนึ่ง บ่ฮื้อเนินคำเนินสลบ สองบ่ฮื้ออึดถุงทรายก็หมายถึงว่าถุงทรายเนี่ยมันจะเป็นภาระของผมละ เนินสลบเนี่ยคือภาระของ โยธาธิการและผังเมือง ก็หมายความว่า หัวต่างๆท่านเลิกทำเถอะมันมีประโยชน์ เมื่อผมมีประโยชน์ก็คือบ่ต้องทำ เนาะบ่ต้องทำ เปิดงบไปท่านก็ไปตอบคำถามอัน ว่าไปสัญญาใจกับโรงเรียนหรือโบสถ์คริสเตียนไป นะครับ แล้วท่านห้ามอุดหู นะครับมาที่วันนี้ต้องชัดนะ ท่านห้ามตึดหูต่อละ จนกว่าระบบจะ ถ้าท่านจะทำ หมายถึงว่าท่านจะป้องได้ ท่านก็ถึงอุดบ่ฮือหูหูออก เนาะบ่ฮือน้ำเข้า แต่ถ้าท่านปล่อยน้ำเข้าแล้วท่านมาตึดก้นไว้ ก้นถุงไว้เป็นที่เก็บน้ำมา ผมตายนักเลย ผมเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์ผมเป็นคนล่างขยะผมเป็นคนจัดการผมเป็นคนเตรียมอาหารผมเป็นคนแจกถุงยังชีพผมเป็นคนทำทุกอย่างที่ไปฟื้นฟูนะครับสาวกว่าสามพันกว่าครัวเรือนเนี่ยมันบ่ตันก็จะยอมรับว่ามันบ่ตันที่เขาต้องการระบบก็คือมันบ่ตัน นะครับเมื่อมันบ่ตันเนี่ย ในที่ประชุมก็ต้องชัดเจนท่านท่านรองผู้ว่าท่านก็ต้องชัดเจนว่าเมื่อไม่ให้ อุดถุงทรายเพื่อปกป้อง
เอาวันไหน กำหนดวันได้ไหม
นะครับไม่ให้ทำสโลป
แล้วเนี่ย คือ
ท่านอุดรูที่สนาม
กำหนดวันคงคง
ตั้งแต่ตั้งแต่สนาม
มันผมต้อง สรุปว่าโอเคผมมีให้กรมทราบแล้วผมก็จะเอาคณะผอมาแล้วก็มาชี้แจง
แอนลานแอโรบิก มาจนถึงลานพญาฟู ท่านก็ไม่ควรทำต่อ
ว่าเรื่องงบประมาณ
ให้น้ำออก
ตอนตอนนี้ตอนนี้
เมื่อให้เข้ามันต้องมี
อ่าผมไป
โครงสร้าง
ที่ออก
ดูจุด
มันทำไปถึง
ไม่ใช่เอาว่าเป็นถุงเก็บมา
ประมาณเจ็ดสิบ
สามเมตร
คือคือ
รั้วนี่ทำไปยัง
ไม่ใช่
รั้วนี่ทำไป
รายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีการ การประชุมชาวบ้านอีกครั้งหนึ่งตรงนี้เป็นรายละเอียดเนี่ย
ประชุม ผมผมขออนุญาตท่านอย่างนี้แล้วกันนะครับท่านก่อนที่จะสรุปหมายความว่ารับฟังความคิดเห็นขึ้นไปทางบนแล้วเนาะ
ฮะ
เนาะแล้วเดี๋ยวเขาจะไปเอารายละเอียดกันเป็นเรื่องๆ ใช่เวทีคือควรจะมี powerpoint ฉายคือพอ ฉายคือหันภาพเพื่อจะได้ตอบคำถามได้ เนาะก็เอาเวทีของเทศบาลก็ได้เพราะว่าเราเราจะได้จัดที่ที่นั่งที่อย่างคือ แล้วก็ฉายจอคือพอหมูเขาสงสัยเขาก็ซัก
เอ่อปัญหาเนี่ยมันเกิดจากโครงการเนี่ย เวลาเราทำโครงการขึ้นมาเนี่ย ประเทศไทยเนี่ยมันจน รู้ละต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำมีปัญหาอะไร แต่ทำทำทีเดียวพร้อมไม่ได้ ทุกจังหวัดเป็นอย่างนี้หมดอ่ะอย่างที่นายกตีพูดอ่ะจะตีกันจะตายน่ะเป็นอย่างนี้หมด เพราะนั้นเอ่อเดี๋ยวโยธาอย่างนี้นะมอบการบ้านรีบๆทำเลย วันนี้ไปดูพื้นที่ ที่ที่ที่ชาวบ้านบอกเนี่ยนะสามจุดดูเรื่องเนินด้วยดูเรื่องกำแพงด้วย นะฮะที่ที่เตรียมไว้แล้วทั้งหลายเนี่ย ประกอบการตัดสินใจ อันที่สอง รีบลางานไปกรมเลย อ้างท่านปลอดประสบนี่แหละ
ครับ
นะ
มาประชุมวันอาทิตย์
อันที่สามประชาพิจารณ์เนี่ยยังไงก็ต้องให้ทางท้องถิ่นเป็นหลักจะทำตรงไหนก็แล้วแต่นะฮะแต่ผมฝากไว้ด้วยดูบ้านอื่นๆเขาด้วยนะบ้านดอนแก้วบ้าน อีกสิบห้าบ้านที่ลงไปทางลุ่มด้วยนะ
ก็ต้องฟังแสดงความเห็นด้วย
อ่า ต้องนั่นนั่นนั่นก็ด้วย
เราจะไปฟังกับสองบ้านมาได้
อืม คือมันมีได้มีเสียนะเรื่องพวกนี้เนื่องจากแม่น้ำมันไม่วิ่งตรงแบบนี้ มันเลี้ยวไปเลี้ยวมา กันตรงนี้มันอย่างนี้ตรงนี้มันอย่างนี้เหมือนบีบลูกโป่งนั่นแหละ เรื่องธรรมดามันมีได้มีเสียเสียมากเสียน้อยเท่านั้นแหละ แล้วก็ร้อยล้านนี่ไม่จำเป็นต้องร้อยล้านนะเกินได้ นะฮะเดี๋ยวก็ไปวิ่งเอาเร็วๆเขาถ้าท่านท่านปอดพูดอย่างนี้แสดงว่าใช้งบปีนี้แหละงบเหลือจ่าย
ครับ
ไม่ต้องรอถึงห้าแปดแล้วเมื่อกี้ถามแล้วว่าถ้าตามเต็มทำเต็มสูบเลยเนี่ย ปีกว่าๆก็เสร็จละ นะฮะ แต่ เอาตามเสียงส่วนใหญ่ของพวกเรานะ รับผิดชอบกันเอง นะฮะจะไปโทษนายกตีก็ไม่ได้
ตรวจดูได้
เอาเอาเอาตามเอาตามที่เราอยากคิดเนี่ยที่จะทำวิจารณ์วิจารณ์ออกมาวันนั้นนะเวลาทำประชาพิจารณ์เนี่ยเอาส่วนกลางเข้ามาด้วยนะ
ครับ
เออไปพวกสำรวจออกแบบแล้วไม่มาดูพื้นที่อ่ะให้มาให้มาลงดูจริงๆซะ นะฮะ ส่วนเรื่องของ เจ้าท่าอย่าไปยุ่งกับมัน เราลุกล้ำเขาเยอะแยะนี่อย่าไปแย่มัน เดี๋ยวมันยุ่งวุ่นกับเราเอาไว้ให้ถึงเป็นเป็นปัญหาแล้วค่อยมาว่ากันเป็นจุดๆนะ ตอนนี้อย่าไปแย่เขาเรารู้อยู่มันเป็นอย่างเงี้ยตลอด ทั้งประเทศไทยนั่นแหละ นะฮะ ไปแย่ตอนนี้เดี๋ยวยิ่งยุ่งไง
เดี๋ยวมันไหลเร็วบ้านเขา
เวลาทำจริงๆมันก็ต้องมี ค่าชดเชยค่าอะไรต่ออะไร โอเคไหมตามนี้นะ เอ่อ กำหนดวันได้ไหมเนี่ยประชาพิจารณ์เนี่ย เอาซะเลยดีกว่ากำหนด
เดี๋ยวผมผมไปคุยที่กรมวันที่ยี่สิบเก้า เก้าสามสิบเอ็ดสามวันผมจะไปไปคุยเรื่องรายละเอียดพวกนี้ที่กรมแล้ว
พี่พี่เรื่องประชาพิจารณ์แบบระบบป้องกันนั่นด้วยนะถ้าทำให้เสร็จนะ
คือคือตัวใหม่เนี่ยคืออย่างที่ผมเล่าให้ฟังก็คือคือกรมเนี่ยก็คือให้ consult ออกแบบใช่ไหมฮะ
พี่ต้องเอาเอาแนวให้เขาก่อน
ครับผมก็จะแนวผมมีแล้วเนี่ยฮะเพียงแต่ว่าให้เขามาดูพื้นที่แล้วก็อาจจะอาจจะนัดอาจจะให้ทางกรมเนี่ยเข้ามาคุยด้วยเลย
ให้เขารู้ ให้เขามาดูเลย
เวลา
นะผมจะนัดอีกทีนึง
เวลาจะยกแบบยกอะไรให้ชาวบ้านดูด้วยนะ เอาเอาของจริงให้เขาดูเอาเอารูปที่เป็นของจริงให้เขาดู
ไปถ่ายภาพจริง
เออเอาแบบดูนี่บางทีบาง
ทำวันไหนครับท่านประชาพิจารณ์วันไหน
บางทีผมว่าดูไม่ออก
ไม่ไม่คือยังยังไม่ไม่ได้ไงเพราะว่าคือตอนนี้ผมต้องไปสรุปในเรื่องของการยกเลิกงานก่อน
ฮัลโหล
ยกเลิกงานกับความต้องการของประชาชนที่จะเอาฝายขนานแต่
เออเออ
ต้นน้ำเนาะ ส่วนเงินที่เหลือเนี่ยผมก็จะไปดูจุดอ่อนสามจุดที่ว่าเนี่ยแล้วผมก็จะไปดูตรงนั้นว่ามันได้ความยาวเท่าไหร่
น้อง จะไม่ท่วมอีกสองปี
จะทำอะไรได้บ้างใช่ไหมฮะ
เฮ้ยนี่เขาพูดอย่างนี้
แล้วส่วนส่วน
แต่ถ้าท่วมนี่ซวยจริงๆ
ระยะยาวระยะยาวก็คือ ที่ว่าเอ่อตลอดแนวนั้นนะคือเป็นเรื่องของระยะยาว อันนี้คือเป็นระยะสั้นที่เราเข้าไปแก้ปัญหา
ของใครของใคร ร้านสยาม
ชั่วคราวให้ก่อนเนาะ คือคือเป็นอย่างนี้ดีกว่า แล้วคือผมจะได้รายงานกรมว่า ตอนนี้ชาวบ้านไม่ต้องการหนึ่งสองสามไม่ต้องการตรงนี้ แต่ต้องการตรงนี้ แล้วเสร็จแล้วในเรื่องของงบห้าแปดถ้าเกิดว่าผมก็จะบอกว่าท่านปลอดประสบมาเมื่อวันอาทิตย์เนี่ย ท่านได้เปรยได้พูดกับทางทางทางเทศบาลไว้ว่าจะให้ร้อยล้าน
มาปีนี้แหละไม่ต้องห้าแปด
ถ้าเกิดกรมมีคอนแทคกับทางนี้อยู่ อาจจะใช้ตรงนี้ก็ได้ อันนี้นี่คือผมพูดเป็นหลักการไว้ก่อนเนาะส่วนว่าไอจะได้ไม่ได้ผมก็ไม่รู้ก็คือ คือมันงบคนละส่วนกัน
อันนี้งบกบอที่ว่าเนี่ยท่านบอก
คือ ครับกบอก็นี่งบโยธา
งบกบอ
ถ้าเกิดกบอเขาบอกว่าให้โยธามาทำได้ มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งอันนี้ผมก็ต้องรายงานผู้ใหญ่อะว่า อาจจะไปคุยกับทิบดีว่าตัวเนี้ย
หมายถึงงบสามแสนห้าหมื่นล้านหรือเปล่า
ครับใช่
ในส่วนนั้นเพราะว่าไอ้
เกิดกับบ้านเมืองเลนนะฮะท่าช้าง ที่ที่มีความคิดว่าตัวเองจะได้รับความเดือดร้อนอันเนื่องมาจากการก่อสร้างโครงการของกรมชลเอ่อกรมโยธาธิการและผังเมือง นะฮะวันนี้ก็เลยมาร้องเรียนว่าให้หยุดก่อสร้างหรือเปลี่ยนแนวหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะก็ได้ข้อสรุปร่วมกันว่า ตอนนี้ทำมาแล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะจะหยุดไว้ก่อน แล้ววันนี้ทางโยธาเนี่ยเขาจะไปสำรวจดูในพื้นที่ที่ชาวบ้านเป็นห่วง ทั้งสามจุดนะฮะ แล้วก็สำรวจเสร็จแล้วเนี่ย มันจะต้องมีการทำประชาพิจารณ์ ต่อไปว่า โครงการนี้จะทำต่อเนื่องต่อไปหรือจะมีงบเพิ่มเติมมาที่ท่านท่านรองนายกท่านปลอดประสบ ท่านมาเมื่อสองวันก่อนท่านก็รับปากเงินร้อยล้านเอาไว้ ถ้าถ้ามันเหมาะสมก็จะทำต่อเพิ่มไปหรือในการทำประชาพิจารณ์ถ้าชาวบ้านเห็นว่าไม่ควรทำต่อก็เอาตามชาวบ้านก็จะรายงานไป นะ ก็คิดว่าประชาพิจารณ์ก็น่าจะประมาณ ประมาณปลายเดือน การทำประชาพิจารณ์ก็จะขอให้ท่านนายก เทศมนตรีเมือง เป็นเจ้าภาพในการไปทำประชาพิจารณ์นะเอาเอาเสียงชาวบ้านเป็นใหญ่ ครับก็ข้อสรุปก็มีแค่นี้